นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความระบุว่าอ่านข่าวคำชี้แจงของแพทองธารชินวัตรต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วเห็นว่าเธอพยายามแก้ต่างต่อศาลว่ากระทำไปตามคำแนะนำของคนอื่นเพื่อเป็นแนวทางให้ศาลวินิจฉัยว่าบกพร่องโดยสุจริตแบบเดียวกับคดีที่คณะตุลาการรัฐธรรมนูญในอดีตที่เคยวินิจฉัยให้นายทักษิณชนะคดีซุกหุ้นคนขับรถคนใช้8-7 ว่าบกพร่องโดยสุจริตงานนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นทีมงานศรีธนญชัยทางกฎหมายคงจะเดินทางตามรอยเดิมพร้อมกระบวนการปล่อยข่าวลือถึงขนมมากมายหลายร้อยหลายพันกิโลถึงขนาดโต๊ะพนันรับแทงไม่อั้นว่ารอด5-4 โดยบกพร่องโดยสุจริตเหมือนกันความเห็นส่วนตัวผมไม่เชื่อเช่นนั้นและยังมั่นใจในหลักนิติธรรมนิติรัฐที่ชัดเจนว่าการที่อุ๊งอิ๊งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโทรศัพท์ส่วนตัวไปคุยปรึกษาความลับราชการแผ่นดินกับนายฮุนเซนและการพบปะพูดคุยกับนายฮวดรองนายกเทศมนตรีกรุงพนมเปญที่โรงแรมโรสวูดในกรุงเทพมหานครก่อนจะต่อโทรศัพท์3สายคุยกับนายฮุนเซนนั้นเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหมวด3เรื่องความผิดต่อความมั่นคงนอกราชอาณาจักรไทยแน่นอนซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่10 ปีจำคุกตลอดชีวิตจนถึงประหารชีวิต ส่วนคดีที่สวร้องนั้นหลักฐานที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนและชัดเจนว่าเป็นคลิปเสียงทั้งสองฝ่ายจริงนั้นเป็นการกระทำผิดตามข้อบังคับจริยธรรมข้าราชการเมืองในหลายประเด็นอย่างชัดเจนเป็นเหตุที่ศาลวินิจฉัยให้อุ๊งอิ๊งขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีเพราะไม่ซื่อสัตย์สุจริตผิดจริยธรรมร้ายแรงด้วยคะแนนเสียงข้างมากอาจมากถึง9-0 หรือ 8-1 หรือ 7-2 โดยหลักฐานที่ชัดเจนมากมัดตัวขนาดนี้ด้วยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญมาตลอดส่วนตัวยังนึกไม่ออกว่าจะรอดได้อย่างไรและสงสัยว่าคำวินิจฉัยว่าไม่ผิดนั้นจะเขียนอธิบายให้เข้าใจชัดเจนอย่างไรผมจึงขอนำคลิปเสียงและคำถอดเทปฉบับของแท้ที่แปลภาษากัมพูชาอย่างถูกต้องและเป็นทางการของหน่วยราชการความมั่นคงของไทยมาให้ท่านทั้งหลายในกระบวนการยุติธรรมสื่อมวลชนและประชาชนได้รับทราบทุกท่านลองอ่านเปรียบเทียบคลิปเสียงอย่างละเอียดช้าๆชัดๆจะสามารถเข้าใจถ่องแท้ว่าในเนื้อหาคำพูดที่ใช้สื่อสารกันจริงๆนั้นเป็นเทคนิคการเจรจาความระหว่างประเทศที่มีปัญหาข้อพิพาทการสู้รบไทยกับกัมพูชามีชีวิตประชาชนและทหารไทยเป็นเดิมพันนั้นเป็นเรื่องแก้ตัวพอรับฟังว่าบกพร่องโดยสุจริตหรือเป็นเรื่องเท็จที่อ้างเพื่อไม่ต้องการรับผิดทางกฎหมายครับสุดท้ายเพื่อพิสูจน์ความจริงทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ต่อคดีและประโยชน์ต่อสาธารณะในวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกไต่สวนพยานสองปากคือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นขอกราบเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าควรอนุญาตให้ถ่ายทอดสดผ่านสื่อในการไต่สวนบุคคลทั้งสองรายให้พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศได้รับทราบไปพร้อมกันด้วยครับด้วยความเคารพต่อศาลรัฐธรรมนูญและเชื่อมั่นในหลักนิติธรรม